Ooh, ooh, you get to be someone.
ไม่เวลตี้ไม่เมทถ้าจะแบกสาว ใช่เหรอมันจะเล่นกับกูเหรอ
To pick. Ten seconds remaining. Your turn to pick.
โอ้ดีไหมโคตรดีเลยนะมัน
Seconds remaining.
อ่ะไอไอสัตว์กูคิดว่า Invoker support หลอนจัดมึงดูดีนะ carry ไม่มีและ โอ ดี มันไม่ได้ carry ไอหลอนกูรู้อยู่แล้วว่าไทนี่มันมีปัญหาเรื่องตอน late แบกไม่ไหวกูเลยกด โอ ดี มาไงเจอหนึ่งช็อตไม่ตัวระเบิดเหรอมันก็ระเบิดหมดแหละทุกตัวหนึ่งช็อตตัวไหนไม่ระเบิดมั้งวะให้สัตว์จริงๆกูอยากเล่น Invoker มากกว่า
Right. I bring bad news.
โอ้โหไอ้เทคนิคเนี่ยแม่รู้มากสัตว์
The battle begins.
โอ้โหว่าชัดเทคนิคเนี่ยว่าชัดเลยสัตว์แต่ที่สองอันหักสองอันต้นเกมทิ้งบอดี้ว่ากูโดนละเด็ดแม่แย่จัดโอ้โหแม่พี่ชายเตาจัด
Foul portent null talisman. Darkness advances. Ah. Lifted on a destroyed. The blood sun rises. Yes.
โอ้โหกูยิงช้าแบบที่เหี้ยโคตรหงุดหงิด
Darkness advances. I take wing.
มาดิเบิร์ดให้กูมาฆ่ามึงสัตว์นะชอบเลยสัตว์
Tower is under attack.
ไอ้เนี่ยเย็ดแม่เหวอจัด
Advances. I bring bad news.
Your middle tower is under attack.
เจ็บแม่หักทุกเม็ดกว่ากูไอ้สัตว์ เฮ้ยมันโดนเหี้ยตายวะ อ่ะเข้าไปเลย
Advances. I take wing.
Your top tower is under attack.
I'm under attack.
The enemy's top tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen.
เย็ดแม่เอ้ยชีวิตไอ้ตักไอ้ที่แหนกนี่เขาก็ห่วงตลอดเวลาจัดคือเขาไม่ฟังเลยว่าไอ้แหนกสิบหกนาทีมันยังไม่มีอาร์มเหล็กอ่ะ
Foul portents.
Your middle tower is under attack.
เซนซี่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 อ๋อ run to sentry run to sentry
Your middle tower is under attack.
ผิดแล้วกูบอกเลยตัดอ่าวิ่งเข้าใส่คีย์ใหญ่เลย
Your middle tower is under attack.
บวกเหรอบวกเหรอไอ้สัตว์บวกไม่หยุดเลยเหรอฮะ
Is under attack.
มึงออกห้าไปกูก็ไม่ตายเหี้ย มึงออกกี่เหรอ มันไม่ตายหรอเรื่องกูพันกว่า โอ้ แม่ เหี้ยบิวเย็ดแม่หน้าหีจัดฮีโร่ กูว่าเหี้ยแหนกเล่นอย่างนี้กูว่าแม่งโดนแน่นอนเกมนี้ แต่แหนกคุ้มนะหมอแล้วอะไรไอ้เหี้ยซับได้เวลได้เป็นเงิน ไอ้เหี้ยมันเคยสู้ล่าง
Top tower has fallen.
บั่มเขาให้แล้วพีดีโอดีมันเบรกอะไรคือ เป็นสิบสองไอ้สัส
Roshan has fallen to the Radiant.
เหี้ยเทนนี่มันโดนเดียวนั่นเหรอ โอ้ไอ้เหี้ยนี่ เหยียดแม่ไอ้เหี้ยบิวเหี้ยนั่นก็ก็ซื้อเวลากับกูแบบ <laughs> เหยียดแม่เดินเองมันฆ่ากันยากมากเลยนะแบบนี้
In flight.
เต็มที่เต็มที่ drop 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 โอ้โห ไอ้ what what and go what and go
Rises.
โอ้โห finish sentry finish sentry
I bring bad news.
Vision vision
Darkness advances. The Harbinger.
โลโก้ทอปโลโก้ทอป
Destruction.
Your bottom has fallen to the Radiant. Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack.
ไอ้นี่เฮียนี่แม่เอาอะไรมึงพังจอกเมามึง
Your bottom tower is under attack.
buff me buff me ออก buff me just buff me โอ้โห buff ตัวถวายสั่นเย็ดแม่
Attack.
Buff me not Tiny buff me เย็ดแม่
The enemy's top barracks has fallen. Your bottom tower is under attack.
โอ้โหเจ็ดแม่โลตัสสักอันให้กูไม่ได้มันซื้อแบ็คคิงมาหา แอบ โอ้โหมึงไม่ตันใช่ไหมมึงไปตี โอ้โหตันได้เหี้ยมากแทนนี่ครับ โอ้ย
The enemy's bottom tower is
เออนั่นแหละ แค่นั้นวะ
The enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. Radiant victory!
ที่ออกแม่งโคตรใบบุญนะครับ